สวัสดีค่ะ ทุกท่านชอบดื่มน้ำมะพร้าวไหมคะ เรามาฟังประโยชน์ดีๆของการดื่มน้ำมะพร้าวกันค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ ช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีค่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ เพราะน้ำมะพร้าวมีส่วนช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนค่ะ และมีอิลาสตินให้กับผิวนะคะ ส่งผลทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะจะมีฤทธิ์ช่วยย่อยอาหารค่ะ และช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้นะคะ มีฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ เป็นฮอร์โมนเพศขั้นพื้นฐานนะคะ ที่พบอยู่ในผู้หญิงค่ะ ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสนะคะ ได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ น้ำมะพร้าวมีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะนะคะ และบรรเทาอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ดีค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน มีทั้งในเนื้อและก็ในน้ำมะพร้าวนะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายอยู่หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามินบี แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เหล็ก กรดอะมิโน และยังมีไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วยค่ะ ช่วยลดอาการร้อนในนะคะ มะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น น้ำมะพร้าวช่วยดับร้อนในร่างกาย และช่วยแก้ร้อนได้ดีค่ะ เชื่อกันว่านะคะ การดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนอนนะคะ จะช่วยฟื้นฟูบำรุงร่างกายได้ดี ในเวลาที่เรานอนหลับค่ะ และส่งผลดีต่อร่างกาย ทั้งในเรื่องการดูดซึมสารอาหารได้ดี และช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใส ชะลอการเกิดริ้วรอยให้กับผิวได้ค่ะ น้ำมะพร้าวช่วยแก้อาการเมาค้างได้นะคะ หลังค่ำคืนที่มีการดื่มอย่างหนักหน่วงค่ะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะคงจะมีอาการเมาค้างนะคะ การดื่มน้ำมะพร้าวสักแก้วสองแก้วค่ะ น้ำมะพร้าวจะมีเกลือแร่และมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ฟื้นฟูร่างกาย เติมน้ำให้กับร่างกายค่ะ ลดอาการปวดหัวได้ดีนะคะ การดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ควรดื่มในช่วงเวลาที่ท้องว่างค่ะ จะทำให้ร่างกายนะคะ สามารถนำสารอาหารวิตามิน และธาตุต่างๆไปใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดื่มช่วงเช้านะคะ หลังจากตื่นนอน จะทำให้ร่างกายมีความสดชื่น จะช่วยให้กลไกภายในร่างกาย และระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติค่ะ ดื่มช่วงก่อนนอนนะคะ จะทำให้กรดอะมิโนและแร่ธาตุต่างๆ สามารถทำงานได้ดีในขณะที่กำลังหลับค่ะ และช่วยให้หลับสบายขึ้นนะคะ ในระหว่างวันหากร่างกายเสียเหงื่อมาก หรือว่ามีอาการอ่อนเพลีย ก็สามารถดื่มน้ำมะพร้าวได้ค่ะ หรือดื่มเป็นประจำก็จะยิ่งทำให้อาการเหล่านี้บรรเทาไปได้ดีนะคะ แต่การดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ก็มีข้อควรระวังค่ะ เรามาฟังข้อควรระวังนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นโรคไตค่ะ อาจจะมีภาวะหัวใจวายได้นะคะ หลังจากการดื่มน้ำมะพร้าวมากเกินไป จึงจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ ไม่ควรดื่มเกินสัปดาห์ละสองลูกค่ะ เนื่องจากว่าน้ำมะพร้าวมีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะนะคะ อาจส่งผลทำให้ร่างกายขาดน้ำ ไตจะทำงานผิดปกติได้ค่ะ สำหรับท่านที่เป็นเบาหวานนะคะ ไม่ควรดื่มน้ำมะพร้าวในปริมาณในปริมาณมากเกินไป ถึงแม้ว่าน้ำมะพร้าวสดจะมีปริมาณน้ำตาลน้อย แต่ก็มีคาร์โบไฮเดรตค่ะ ที่สามารถจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้นะคะ การดื่มนะคะควรดื่มในปริมาณน้อยค่ะ และควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจเต้นเร็ว หรือเต้นผิดจังหวะค่ะ การดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ก็ควรจะควบคุมปริมาณไม่ให้มากจนเกินไปค่ะ เพราะน้ำมะพร้าวนะคะจะมีโพแทสเซียมในปริมาณสูงค่ะ จะส่งผลนะคะต่อการเต้นของหัวใจ จะทำให้การทำงานผิดปกติได้ค่ะ สำหรับท่านนะคะที่ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ การดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำ จะส่งผลดีต่อร่างกายค่ะ มีประโยชน์มากๆนะคะ แต่ก็ไม่ควรรับประทานเกินวันละหนึ่งลูกนะคะ การทานในปริมาณที่พอดีจะส่งผลดีต่อร่างกายค่ะ รู้ถึงประโยชน์ดีๆของน้ำมะพร้าวแล้วนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ เพื่อความสดชื่น แล้วก็ให้ร่างกายมีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ